ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางหุ้นรอบเช้าของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แนวทางหุ้นเช้าวันนี้นะคะ เริ่มกันที่นิเคอิเช้า เจให้เด่นที่ สี่ และ สาม ฟันที่ สี่ ค่ะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เก้า สามหนึ่ง สามสอง สามเก้า แนวทางหุ้นจีนเช้าเจให้เด่นที่ สี่ และ ห้า ฟันที่ ห้า ค่ะ ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก แนวทางหุ้นห้างเส็งเช้าเจให้เด่นที่ หนึ่ง และ สอง ฟันที่ สอง ค่ะ หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองห้า สองแปด สองเก้า แนวทางหุ้นไต้หวันเจให้เด่นที่ สี่ และ สาม ฟันที่ สี่ ค่ะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สามห้า สามหนึ่ง สามสอง ทั้งหมดก็เป็นแนวทางหุ้นรอบเช้าวันนี้ของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ